Google Apps เป็นชุดโปรแกรมที่รวบรวมแอปพลิเคชันต่างๆ ที่คุณเคยใช้ของ Google และยังเพิ่มเติมความสามารถอื่นๆ เพื่อให้ใช้งานได้อย่างเหมาะสม ในธุรกิจ องค์กร หรือหน่วยงานของคุณ โปรแกรมตัวเอกของ Google Apps คือ Gmail ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันประเภท Web-based Email ในบัญชี Gmail ปกติ คุณจะได้นามสกุล @gmail.com ต่อท้าย แต่หากเป็นบัญชีของ Google Apps คุณสามารถปรับแต่งอีเมลของคุณให้ตรงกับองค์กร หรือหน่วยงานของคุณได้เอง นอกจากนี้คุณยังได้รับความสามารถทั้งหมดเหมือนกับบัญชี Gmail ปกติ เช่น เนื้อที่เก็บจดหมายที่ใหญ่มาก ความสามารถค้นหาอีเมลที่ว่องไว และการคุยผ่าน Instant Messaging กับเพื่อนร่วมงานของคุณได้อย่างทันที ผ่าน gadget พูดคุย Gmail ทำงานร่วมกันกับ Google Calendar ทำให้คุณมีปฏิทินส่วนตัว หรือแบ่งปันปฏิทินของคุณกับกลุ่มเพื่อนร่วมงานได้ Gmail สามารถตรวจจับเนื้อหาในอีเมลที่เป็นนัดหมาย และพร้อมให้คุณสร้างนัดหมายนั้นลงใน Google Calendar ได้ทันที Gmail สามารถเปิดไฟล์เอกสารหรือ Spreadsheet ได้เลยในเว็บเบราว์เซอร์ของคุณ ผ่านโปรแกรม Google Docs และ Google Spreadsheet Google Docs ทำให้คุณสามารถสร้างเอกสารได้อย่างง่ายๆ และแก้ไขมันบนเว็บเบราว์เซอร์ของคุณ ที่เจ๋งก็คือคุณสามารถทำงานร่วมกันกับคนอื่นได้แบบ Real Time Google Apps Start Page เป็นจุดศูนย์รวมของพนักงานในองค์กร ทำให้ผู้ใช้แต่ละคนเห็นอีเมล ปฏิทิน และข้อมูลสำคัญอื่นๆ คุณสามารถปรับแต่งหน้านี้ได้เอง เพียงแค่เลือก gadget ต่างๆ และลากไปวางในตำแหน่งที่คุณต้องการ เพราะว่าทุกอย่างใน Google Apps นั้นออนไลน์ คุณสามารถเข้า Google Apps อย่างปลอดภัยได้จากทุกๆที่ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ที่คอนโด ที่ทำงาน หรือแม้แต่ในมือถือของคุณเอง การนำ Google Apps ไปใช้ในองค์กร หรือหน่วยงานของคุณนั้นง่ายมาก แค่ใช้การปรับแต่งโดเมนเนมเพียงเล็กน้อย หรือหากคุณยังไม่มีโดเมนเป็นของตัวเอง เราก็พร้อมสร้างมันให้คุณได้ทันที ถ้าคุณต้องการนำ Google Apps ไปใช้ในองค์กรของคุณ เพียงแค่บอกเรื่องนี้ให้กับฝ่าย IT ของคุณได้ทราบ โดยการส่งคลิปวิดีโอนี้ให้เขาดู หรือถ้าคุณเป็นคนดูแลเรื่องนี้เองอยู่แล้ว ก็อย่าได้ลังเลที่จะสมัครใช้งาน เพราะว่ามันไม่มีค่าใช้จ่าย และใช้เวลาไม่เกิน1นาที ขอบคุณครับ